สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านมาดูสูตรแบบแบบอะไร แบบไม่ต้องบวกต้องลบ ก็ไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า บน สี่ที่สี่แล้วนะ หนึ่งหกทับห้า ทับหกเจ็ด เอาแบบไม่ต้องบวกต้องลบเรียงเลขเอาเลย เราจะใช้ ย้อนหลังดูก็คือแปด สี่หนึ่ง แปดหนึ่งสี่ล่างไปที่ เก้าศูนย์ เราเอาหน่อย แปดหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง จะทำยังไงหนึ่งบวกแปดเท่ากับ เก้าแปด เราได้มาแล้วเก้าแปด เราจะจับเอาตัวนี้ เก้าศูนย์ เราได้แปดเก้า เด่นก็คือแปดเก้านี่อีก ใช้ <coughs> ใช้แถวล่างเลย จับคู่ก็คือเก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หลักร้อยของเราก็คือหนึ่งบวกสี่เท่ากับหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ เอาแม่นว่า แปดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า จะ <laughs> มันลวงไรเนาะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า สี่บวก เท่ากับเก้า หลักร้อยร้อยนะคะ บวกสี่บวกสี่ ก็คือ สี่เก้าแปด ห้าเก้าแปด เออสี่บ่แม่นเก้าสี่ เก้า เก้า แปด ตัวนี้หนึ่งนะคะหนึ่ง เอานี้ออกไป หนึ่งเก้าสี่ เรียบร้อย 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 จัดไป ต่อมา ต่อมาก็คือห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า เราใช้สองตัวนี้ลงมา เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด เอาตัวนี้ มากับตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด จับคู่ก็คือศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หลักร้อยเราก็คือแปดบวกสี่ ไปแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองบวกสี่เท่ากับหก ผิดหลักร้อยผิด หลักร้อยผิดนะคะ แปดหนึ่งหกผิดเด้ สองหนึ่งหก หกหนึ่งหก ผิดนะคะ ผิด เข้าไปที่แปดเก้า หนึ่งหก หนึ่งหก ต่อมาที่เราจะเอาจริงๆทีนี้ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง หก ล่างไปที่หนึ่งเจ็ด มาลงมาเลย หนึ่งหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เด่นคือหนึ่ง ตัวนี้ เอาที่แปด กับเก้า แปดเก้า หกเจ็ด จับคู่ก็คือแปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด จะประมาณนี้หลักร้อยเอาหกบวกสี่ เท่ากับศูนย์ เท่ากับสี่ หนึ่งบวกหกบวกเก้า หก เจ็ดแปดเก้าเด่นมาที่หก <laughs> จะเบิ้ลไหมจะหามไหม ชนหกนะคะ เด่นไปตัวนี้ ไปที่หก เก้า สูตรของมัน หก ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า หก ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น นะคะ เก้าหกนะคะ <laughs> เก้าหกอีกแล้วงวดที่แล้วก็เก้าหก ลองนะคะ กันไว้ก็คือหก เก้า เจ็ด กันเอาไว้กันไว้กันเอาไว้ นี่นะคะ ขีดไม่ออกแล้ว เอาสีใหม่ <laughs> หกเก้านะคะ เอฟ ซี ชอบตัวใดก็จับไปตัวนั้นเลยค่ะ ลอง ลองไว้ก็คือหก เก้า เจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ไม่ชอบก็ข้าม ผ่าน ไม่ชอบก็ข้ามผ่านไปเลย ดูคำเตือนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า